สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์พิกา พิลาวงค์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 เลขที่ 2 ค่ะ สอนคนเก่ง การสอนให้คนเก่งนี้ ถ้าดูเฉพาะบางแง่บางมุม อาจเห็นว่าดี ว่าสอดคล้องต้องกับสมัยเร่งรัดพัฒนา แต่ถ้ามองให้ถี่ถ้วนรอบด้านแล้ว จะเห็นว่าการมุ่งสอนคนให้เก่งเป็นเกณฑ์อาจทำให้เกิดจุดบกพร่องต่างๆ ขึ้นในตัวบุคคลได้ไม่น้อยที่สำคัญก็มี ข้อ 1 บกพร่องในความคิดพิจารณาที่รอบคอบและกว้างไกล เพราะใจร้อน เร่งจะทำการให้สำเร็จโดยเร็ว เป็นเหตุให้การงานผิดพลาดขัดข้องล้มเหลว ข้อ 2 บกพร่องในความนับถือและเกรงใจผู้อื่น เพราะถือว่าตนเป็นเลิศ เป็นเหตุให้เย่อหยิ่ง มองข้ามความสำคัญของบุคคลอื่น และมักก่อความขัดแย้งทำลายไมตรีจิตมิตรภาพ ตลอดจนความสามัคคีระหว่างกัน ข้อ 3 บกพร่องในความมัธยัสถ์พอเหมาะพอดีในการกระทำทั้งปวง เพราะมุ่งหน้าแต่จะทำตนให้เด่นให้ก้าวหน้า เป็นเหตุให้เห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบ ข้อ 4 บกพร่องในจริยธรรม และรู้จักผิดชอบชั่วดี เพราะมุ่งแต่จะแสวงหาประโยชน์เฉพาะตัวให้เพิ่มพูนขึ้น เป็นเหตุให้ทำความผิดและความชั่วทุจริตได้โดยไม่รู้สึกสะดุ้งสะท้าน ลักษณะของคนน่ารัก ลักษณะคนดีที่น่ารัก มิใช่จักต้องสวยรวยยิ่งใหญ่ หรือตำแหน่งสูงเด่นจนเห็นไกล แต่ขอให้มีเพียงสี่ประการ หนึ่งคือไม่อวดดีว่ามีเด่น อาจปิดเร้นความยิ่งใหญ่ไม่กล่าวขาน 2 ไม่พูดมากจนคนรำคาญ ไม่พูดพาลพูดออกไปนอกทาง 3 อ่อนน้อมถ่อมตนคนเห็นค่า มีสัมมาคารวะไม่กระด้าง 4 รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวพลาง ไม่ขัดง้างรู้วิธีประนีประนอม ทั้งสี่ข้ออยู่ที่ไหนใครก็รัก อยากรู้จักอยากเป็นมิตรสนิทถนอม ดังมารีสีสวยรวยกลิ่นล้อม แต่ต้องพร้อมทำทุกสิ่งอย่างจริงใจ ขอบคุณค่ะ